สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาเฮ้ามือนี้มาหอดแล้วกะมารุ่นรุ่นไปนำพอการใช้ครับมือนี้เฮาเบิ่งครับว่าจะเป็นจังใดครับมาชมกันสิมานหรือบ่มานครับพี่น้อง
ตัวหลาน เตรียมเฮพร้อมกันเด้อ
เย้
เอา
เอาลองเบิ่งเอา
ช่วงนั้นเฮก่อนทำดีดีต้องอีกปุ่มไหม
ขึ้นผีปอบ
มันสิมานหรือบ่มานครับไผสิมานครับพี่น้องเอา
กินได้สิ้นดิบคือคนน้อยกันซุ่มขี้กระตือ
เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สามจากสามใบ
กินได้สิ้นดิบไหมว่าเป็นขี้กระตืออยู่แต่เนาะ
คือว่าหมื่นสองเจ็ดกับเจ็ดสี่สี่
อืม
เจ็ดสี่สองไปเสีย
ไม่เวดี
ตามไป
แต่คือขาดใจพอ
เอากูกระพายกูว่าแต่อีปอบมึง
อืม
มึงว่ากูถึงอยู่ติติ
มึงก็ชิดอยู่บ่ มึงก็ตันชินอยู่ติ
ตอนนี้ตอนนี้คือทุกคนก็คือจ้องอยู่ที่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยแล้ว
พอการผู้เดียวนะครับ ตอนนี้
เนี่ยเขาอ้อยเหรอไหม
แปด
แปดแปดหนึ่ง
บ่มีดอกแปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งบ่มี
มาเลขมีนั่งแล้วมาแปดแปดหนึ่งแล้ว
มีแต่เก่าหนึ่ง เก่าหนึ่งหลายหลาย
แล้วบอกว่าซื้อเลขแปดหนึ่งแปดกันนะ
เก่าหนึ่งหลายหลาย
เดี๋ยวนี้ออกแปดแปดหนึ่ง
มีกุ้งแล้วอ้ายบุญแล้วเฮ็ดให้เจ้าตื่นเต้นได้พอเจ้าเฮ็ดแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นจังไดอันมันบ่ฮู้ว่าเขาสิตัวใดเนาะป๊าดแปดแปดหนึ่งว่าซั่นเตรียมตัวนะครับ โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับฝั่งของวันลำ
พี่มูลลูกย้อนมาถือบ่เนาะ
นี่ครับพี่น้องมาดุนครับดุนเลขดุนเลข
ได้ซื้อไหมดิ
อืม
แต่งซื้อลูกเอาดิ
น้องมดลูกหย่อนไหม
น้อง
เออมดมดลูกหย่อนไหม
เออนี่บ่
ตั้งชื่อไม่ดีดีนะ
อ่ะเตรียมรุ่นเตรียมรุ่นครับพี่น้องเตรียมรุ่น
แสดงว่าเราเป็นห่วงเราแต่ว่าเราปากแข็ง
ป๊าดออกแปดแปดหนึ่งจะเก่าหนึ่งของเขาพี่อยู่เลย
ตอนนึงนี่มันมา
เก่าหนึ่งร้อย
ว่าหันว่าหันเอ่อเลขไทย
อิ ข้างหน้าอีหยังก็ได้ข้างหลังขอเป็นเก้าหนึ่ง
ที่แรกเจ้
หนาวยังพอแมันบ่ยามมื้อคืน
บรรยากาศดีครับแต่นอนเวียนดี
หืม
ดี
เก่า
ตอนแรกเห็นหยังวันนี้บ่ได้นอนบัดนี้
รับ
ออกหนึ่งเก่ากระไดเด้อออกเก่าหนึ่งกระไดเด้อเก่าสองสองเก่า
เก้าหนึ่งเก้าสองมันออกอยู่ดิ
ห้าหนึ่งห้า
นี่ที่รุ่นเลขพี่น้องผมว่าที่รุ่นเลขนี่
เน็ตตุย
เน็ตไหม
พอเน็ต เคลียร์แล้วอะ
โอ้ย
คือว่าใส่เดือนละสองสามพันพุ่นโอ้
โอ้ย
ใจดีตามแล้ว
เว้ย
โอ้ยอะ
ยาครับกำลังถือโฆษณาทับไปว่าหันมันยางขัดเข่าตาแม่ม่านยึดพื้น
นี่ยังล่ะ
ห่างหรือเปล่าพอ
ข้าง
เอาไม่ต่อยลง
จุ่มเข้าไปค่ะจุ่มเข้าไปค่ะ
มีบ่
สามสามเก้า
อิ
บ่มี
เดี๋ยวครั้ง
หยัง
เลยบ่
ที่สอง
ตามเก่า
ก็แสดงว่ารางวัลที่หนึ่งต้องมีเบิ่นมีหามแท้แน่นอนคันคัน
มีเบิดมีหำ
คันมาส่งนี่แม่น
อืม
พอมันมีเบิดแฮะมีหำมันนะ
เลขไทย
มาเลขเก่าวันมามา
มีหามบ่ไม่มีหำ
ว่าตี
แต่ว่า
โอ้ยเราคนจังไรเราไปกวากใส่หัวอยู่นี่
แต่ว่าเก่ามาดูแล้วเก่าต้องมาแท้
เฮ้ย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 
บ่ได้ยินจังซั่น
สามสามเก้า
พอมื้ออื่นมีไม้พัสลีเด้อมื้ออื่น
คือบ่เป็น 329
ซื้อแต่อันใต้ดินสาม
ครับอันยุกิ
ถ้าเป็น 329นี่โอเคเลยนะ
แม่น
นี่เก่าเนาะ
ไปใส่อยู่หันเฮานี่
บ่บ่รถแห่
อยู่หันเขาเจ้า
อ๋อ
งานฉลองอัฐิพุ่นน่ะ
นี่ละนี่ละนี่
สามสามเก้า
นางสาวนัทนันชูไทยสงฆ์นายกหมดนี่ล่ะเจ้าของงานนี่
มาแล้ว ทุ่มไหนท่านกรีดเด้อ
เขากินก่อนเขาไว้เขาเจ้ากัน
ไม่กว่า
คิดกับทางเฮาบ่ฮู้คือเอาว่าตัวใด
เขาบอกหูเขาเขากรีด
เขากินซื่อๆสิ
เขากรีดที่หลังดังกว่าเนาะ
เออโดดเลยพอโดดเลยขาโคกๆเจ้าโดดเลยพอ
กระโดดทะลุหลังคาขึ้นไปเลย
เจ้าจะเฮ็ดหน้าคือเจ้าปวดขาเจ้า
ขารีบๆซะเนาะขารีบๆซะเนาะอื้อขารีบๆซะเนาะ
มาแล้วมาแล้ว ศูนย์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 
วินาทีรุ่นเลข้
โอ บั่นทอนจิตใจเจ้าของว่าซึ้นๆอีหลีเลยแม่ฟังเออ
มาและเบียร์มาแล้ว
ตอนต่อใส่ทีวีเครื่องใหญ่ๆพุ่นเนาะมันต่อใส่ทีวีเครื่องใหญ่ๆ
ฮะ พูดอะ เขาปวด ออกแล้วท่านปวด
นั่นนี่ มันก็หมุนโดน
ของกูคือสากไปหล่นน้ำเขาดอก
ถึงจะเว้าแฮงเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าก็ไว้บ่ให้ได้ยินบ่ให้ได้ยินทางคุณ
เออบ่ได้ยินดอกพอบ่ได้ยินดอกเฮา
เออเฮาได้ยินฟังของเฮานี่ไหม
พูดอะ
เฮาเบิ่งของเฮาพี่
เขาห้องอะไร
ฟังของเฮาฟังของเฮาฟังของเฮา
ห้องก็สร้างเขาแล้วของเฮาบ่ทันออก
เออ เออเอาฟังของเฮา
เฮาบ่ฮู้ดอกว่าตอนใดเฮาฟังบ่ชัด
เลขที่เข้า
ทราบเป็นหน้าที่พุ่น
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ยืนเว้าคอยเนาะ
สองหนึ่ง
เก้าหนึ่ง มีมีหนึ่งอยู่แต่ว่าพอมันคือห่างกันเป็นโดด
อืม
คือมาแปลกๆนั่น
บ่มีเลยเนาะบ่มีเลยดิ
บ่มีสองหนึ่งบ่มีเลย
สองหนึ่ง
สองเก้าพู้น
เด็กว่าจะใจเย็นเชียว
จาก
ผมว่ามันว่าว่าสองหกไหม
สองหนึ่ง
มันก็มีแต่บัตรก็มีประมาณไหน
อืม
สองเก่าก็บ่เนาะ
ออกสองหนึ่งสองเก้านี่เฮตึ
สองก็มีอยู่
โอ้ยสองเก่าหลายขอโทษแล้ว
มเลย
เออ
เจ้าคือมิตรแต่ว่าที่โอ้ยเจ้าเห็นคืออันอันเพชรราหรอกพะนะ
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้เน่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 อ้าวเดี๋ยวมาลุ้นรางวัลใหญ่ครับ
ใส่ เสียงเด็กหน่อยให้ไหม ฮ่า
เออ
เสียงเด็กหน่อยให้ไหม
ไม่ออกรางวัลใหญ่เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ
อ้าวเรียกอีกตั้งโดนมัน
ซื้อตัวบ่มัก
มารอลุ้นรางวัลใหญ่ครับพี่น้องรอลุ้นรางวัลใหญ่เทื่อเดียวครับพี่น้อง
ตัวถ้าตัวแกไหนที่แกไม่ชอบอะแกไม่เอาเลยนะพ่อกันชัยก็มันก็ออก
ถ้าติดตาม
นี่
ดีเลยเขาจะ
สามหนึ่งสี่ว่าสันสองหนึ่งอันซื้อบ่หมด
แสดงว่ามันยังกงแล้วซื้อมันเป็นใต้ดิน
หนึ่งในหนึ่งสองเก่านะแม่
บ่ได้ซื้อ
สองหนึ่งก็ออกทะเบียน
นะครับ เริ่มมาแล้วครับหลังจากที่เลข
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ล่างออกไปแล้วครับมา
ไปดำเอ้ย
ใครดำเอ้ยหาแดกดัก
ฟัง เลขบนครับรางวัลใหญ่ครับพี่น้อง
มาเร็ว
บ่ถือจะไม่ติงเอ้ยซื้อบ่เหมือน
มาลุ้นกันว่า
เลขอุ้งอิงหนึ่งสองเก่าซื้อแต่เก่าสองสองเก่ากับหนึ่งเก่าเก่าหนึ่ง
จะเปิดฝาแล้วนะก็ผีออกนะ
โอนแล้วแม่นมสองนมสีเต่าข่อยกับหินสองสันอดเลยบ่ได้เฮ็ด
เนี่ยก่อนหมอลำเบี้ย
นมสองเต่ากับหินสองสัน
เฮ้ยถอดพี่ปอบ
มาเด้อบัดนี้ไกลกันปันฝ่ากับดินนะบัดนี้
เออเออ
หก
เสียงคักเลย
อิหยังวะเจ็ดอิหยังวะบ้า
หกสาม
หกสาม
หกสาม แปดหกสาม
แปดหกสาม
เสียบ่เจ้าสิเสียบ่พอ
ก็สิ
ผมถึก
อังเปาถูกไหมสามหกหกสามน่ะ
สามหก
ถูกไหม
ถึกจังหวะสิบบาท
ถูกไหม นั่นมาแล้วมาแล้ว
นาน ผู้รุ่นอยู่พี่ ผู้ถืออยู่พี่ พี่น้อง
ถึกแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้าเราบอกคือบอกเก้าสาม
พอเป็นผู้มีบอกกันพี่น้องของว่าคือห้าสามหกสามแล้วก็แปดที่ไปอีกเรื่อยๆถึงว่าสิบบาทเท่าไรดอก
ฮะ ตายเรียบ ออกหกสามแปดหกสาม
แปดหกสาม
ได้เป็นเศรษฐีเลยพี่น้องเนาะ
บ่ได้ซื้อน้ำขัดเจ้าเลย
เอายังสิยังไม่ใส่ผมผม
โอ้
อืม
ตายเรียบพอผิดมาโทรศัพท์กัน
สิยังไม่ใส่
<laughs> บ่บ่ขึ้นฮอดโทรศัพท์แล้วพี่น้องว่านี่ออกแปดหกสามกับสองหนึ่งครับพี่น้อง
จากจากผมสีแดงผมเริ่มสีขาวแล้วไหม
เออ
ถึงสิบบาทนะเป็นยังบุญเป็นยังคุณนี่หรอก
เต็มเต็มหมด
เต็มเต็มขี่เต็มศพโอ้ยบ้านเราเปาขึ้นศพเหรอวะ
บ่ไก่เลยนี่ครับผู้
เอา
นี่แม่มันช่วยจะเข้า
เอาตินี่หยัง
ไปซื้อเก่าสามสามเก่า
ไปเฮ็ดหยังไงมันคือเป็นจังซั่น
เหยียบอันเหยียบซ่อนอัน
วันรับเปล่าเจ้าอายุหกสิบสามปี
เหยียบซ่อนแล้วไอติม
อ้า
เจ้าอายุหกสิบสามปีสิ
แมน สามสิบหกเขาสอนเดือนเกิด
โอ้ดี
ซื้อเก่าหกแปด
ซ้ำ
มันช่วยช่วยแล้วก็ต้องได้ไงแม่นครับช่วยแล้ว
ช่วยแล้วกัน
พยาการพยาการนี้เราบอกให้สื่อสื่ออายุเลยหวางสิ
ก็ได้โชค แม่นครับ
แมนมันสิได้แต่ว่าเขาบ่ซื้อน้ำเหล้า
สื่อร้อยหนึ่งสื่อสื่อตัวเดียวสามร้อยหนึ่ง
อ๋อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ